เคยขับรถไปตามถนนอบตไหมท่านประธาน
มันไม่ได้ไปตาม AI นะ
ไม่ไป AI ต้องตรงเป๊ะ บ้านเมืองเราเจริญได้ขนาดนี้เพราะคอร์รัปชันท่านประธาน
มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงครับ
ถนนอบตเป็นถนนที่ปลอดภัยที่สุดในโลกท่านประธาน
พิจารณายังไงครับ
เอาถนน AI ส่วนใหญ่เป็นถนนตรงเป๊ะ ตรงมัน AI อ่ะไม่คอร์รัปชันตรงเป๊ะ ตรุษสงกรานต์ปีใหม่ขับชนตายหมด ถนนคอร์รัปชันเนี่ยมันจะเลี้ยวไปตามบ้านหัวคะแนน ไปตามพรรคพวกไปตามญาติพี่น้องเคยขับรถไปตามถนนอบตไหมท่านประธาน
มันไม่ได้ไปตาม AI นะ
ไม่ไป AI ต้องตรงเป๊ะ ถ้าอบตย่านผมนี่อันนี้หัวคะแนนอยู่นี้เลี้ยวไปทำถนนเลี้ยวไปหาหัวคะแนน หัวคะแนนเสร็จไอ้นี่ญาติกู เฮ้ยไอ้นี่แบบหมู่บ้านนี้ลงให้ทั้งหมู่บ้านเลยเลี้ยวไปอย่างเงี้ยแล้วขับเร็วได้ที่ไหนอะอย่างดีก็40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ปลอดภัย
ชนยังไงก็แค่เป็นหวัดท่านประธาน ไม่ตายหรอกนี่คือข้อดีแล้วถนนเราส่วนใหญ่อะท่านเสน่ห์ลองไปขับรถต่างจังหวัดดูดิท่านก็ไปบ่อย ถนนเราดีจะตายทำไมถนนประเทศไทยดี เราซ่อมรอเสียท่านประธานนึกออกไหมฮะ
ยังไงครับ
ยังไม่ทันเสียเราซ่อมก่อน ต่างประเทศนี่ปีหนึ่งซ่อมหนหนึ่งถนน เราซ่อมทุกเดือน
เรารู้ล่วงหน้า
ยังไม่ทันเสียเลยกูขุดซ่อมก่อน เพราะว่าถ้าไม่ขุดซ่อม เงินไม่มางบประมาณไม่มาหัวคิวไม่มาก้นถุงไม่มา งานประมูลไม่มา เพราะฉะนั้นนี่ไง เราซ่อมรอเสียอันนี้คือเหตุผลที่ว่าคอร์รัปชันทำให้เราเจริญ